คันนี้ครับจากอู่ช่างวัดครับ หนึ่งหกเก้าเจ็ดหนึ่งห้าแปดสองครับ แต่เหมือนจะสะดุดไปหน่อยครับแตกเบ เดี๋ยวมาดูครับ เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ สิบเอ็ดสามเจ็ดสามสิบจุดหกสองสามครับ สองร้อยสิบสองร้อยเจ็ด